อันนี้ก็จะเป็น Golden Spin ระบบไอ้นี่นะ ระบบแบบเหมาจ่ายนะ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่แก๊งเอิร์ธ วี ทู นะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแก๊งเอิร์ธ วี ทู นะครับผมนะ วันนี้เราอยู่กับเกม FC Online นะครับผมอีกเช่นเคยนะ อีกเช่นเคยจริงๆนะครับ ก็มาอยู่กับกิจกรรมใหม่นะ ก็จะเป็นกิจกรรม Golden Spin นะครับผมปีใหม่ ล่าสุดปี ดับเบิลยู บี นะครับผมนะ Wonder Wonder อะไร Wonder อะไร Wonder อะไรวะ ไม่รู้ก็รูปแบบก็แบบเหมาจ่ายอะ Golden Spin มีบอกอัตราส่วนเลยคือถ้าซื้อทั้งหมดก็มีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ เอฟ ซี ไม่ให้ไปแสนสองเลยวะ แต่เนี้ยเราสามารถเลือกการ์ดรางวัลได้นะครับผมนะ ซึ่งความเสี่ยงมันก็จะสูงขึ้นนะครับผมนะ ความท้าทายมันก็จะลดน้อยลง จริงป่ะ เดี๋ยวผมจะมาแบบท้าทายให้ดูว่า การที่ผมมันเป็นมือทอง ไม่กี่ครั้ง มือทองที่นี้คือเละเหี้ยขี้ ถ้าแนะนำอ่ะก็เอาเป็นเอาเงินเนี่ยกันห้าร้อยล้านล้านห้าร้อยล้านนะครับผมนะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น สามถึงแปดลุ้น ดูทรงแล้วผมน่าจะแม่งไม่ได้แปดนะ อันนี้ก็เหมือนกัน สามถึงแปด เราเอามาลุ้นหนึ่งร้อยเก้าเนี่ย นี่คือมันมันเป็นการลุ้นที่แบบว่าคุ้มค่าไหมอืม มาลุ้นละกัน ถ้าถ้าเปรียบเทียบนะ ถ้าพูดอย่างเงี้ย แต่อีกอันหนึ่งอ่ะ อีกอันหนึ่งอ่ะขอเป็นเขามีหนึ่งร้อยเจ็ดกับหนึ่งร้อยแปดด้วย อันเนี้ยมันให้เราเสี่ยงเลย คือเราเอาแม่งเลย หนึ่งร้อยแปด หกถึงแปด เออ เนี่ยหกถึงแปด รู้เรื่อง หกถึงแปด ในที่นี้กดรอบเดียว full option หนึ่งแสนสอง มันดีไหม ไปครับผม มีอนิเมะด้วย เอ้ย นี่มีอัตราการ drop ด้วยนะ โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบแปด มา ไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ได้ลุ้นอะไรหรอก ไปเขาเหมา เหมาจ่าย เหมาจ่ายคือได้แน่นอนนะครับผมนะ มีเวลสองด้วย มีปลดล็อกเลเวลสองนะครับ ถ้าเวลสองดี เอ้ย ถ้าเวลหนึ่งดี ผมจะมาเวลสองละกันนะครับผม คนเรามันต้องแบบเสี่ยงลองเปิดเสี่ยงทายดูนะครับ อันนี้ก็มาแล้วนะครับผมนะ กับการเปิด Golden Spin ดับเบิลยู บี นะครับผม แพ็คใหม่ประจำเดือนนะ ซึ่งมาโคตรเร็ว ทุกทีเขาจะแบบเอออัปเดตทีนึงปุ๊บมันก็จะมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง แต่อันนี้คือแม่งมาไว ดูดิคำว่ามาไวมันจะ ออกออกตัวแบบดีๆแล้วมาดูเงินกันนะผมเงินทั้งหมดนะ รวมเศษอะไรก็ไม่รู้นะ Golden Spin ก็ประมาณ ได้ห้าล้านล้านอะตีไปก็หนึ่งล้านล้านแล้วกันหนึ่งล้านล้าน เฮ้ย หนึ่งจุดห้าล้านล้านนะครับผมก็ เงินก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมนะคนที่อยากเล่น Golden Spin ก็ดูเอาไว้นะ คนจริงอ่ะเขาเลือกสามถึงแปดกันเขาไม่เลือกการันตีแปดหรอก มันเชยจริงการันตีแปดอ่ะเอามันยังไงก็ได้แปดแต่ประเด็นคือค่าพลังมันน้อยแล้วมันเป็นโฮมโก ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่มันจะแบบราคามันจะดีนี่ดูของจริง ของจริงอ่ะเขาอ่ะ แบบหนึ่ง ของจริงอ่ะเขาไอ้นี่นะ ของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะเขาจะนี่เอาเลือกสามถึงแปดนะผมจะไม่เอาการันตีแปดจริงนะเว้ย นี่ผมจะเลือกร้อยเก้าร้อยแปดซึ่งมีลุ้นเนี่ยมันมีคำว่า เอฟ ซี Juventus ยี่สิบสี่ ฮีโร่ซึ่งมันปีเก่ามันก็มันก็ใหม่กว่า H ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู ล้านเออนั่นแหละมา มีหน้าบวกแปดอยู่กี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้า ขอประเดิมเลยสามถึงแปด หนึ่งร้อยเจ็ดเอ้ยหนึ่งร้อยห้าไปก่อนดีโน มา หนึ่งร้อยห้าครับผมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามแกงเอิร์ธ วี ทู ให้ด้วยนะกดหัวใจให้ด้วยก็ดีนะเว้ย นะใครที่ดูอยู่นะผมสามารถพิมพ์ทักทายกันได้นะผมนะ มีสูตรไหมครับผมนะสูตรในการเปิด โอเคขอบคุณมากครับผมนะสูตรสูตรมีไหมในการเปิดให้แบบว่าสามถึงแปดอ่ะเราจะนึกถึงก็ได้ว่านึกถึงเลขสามไว้ก่อนเลขสามก็เหมือนเลขแปดนั่นแหละจริงไหมเออนั่นแหละ สาม สามสามกลับหัวมันจะกลายเป็นแปดนะ คลิกไปที่คำว่า เลขหนึ่งนะ เพิ่ม ของจริง เขาสามถึงแปดกัน ถ้าคนมันจะได้แปดมันก็ได้ ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ปุ๊บมาถึงมาถึงกูก็ได้สามเขาเรียกเปิดหัวมาดีครับผมเปิดหัวมาสาม โอเค ดีซีนี่เอ้ยกูเอาแล้ว แล้วจะเริ่มตังหงิดตังหงิดแล้วเว้ยการเปิดการคือการของแถมเราอย่าไปซีเรียส กูจะไม่จะไม่ซีเรียสจะไม่ซีเรียสเอาอันนี้ไปก่อน เมื่อกี้สามถึงแปดไป อันนี้ห้าถึงแปดของจริง อันนี้แบบเรื่อยๆแบ็คแฮมไป อันนี้ผมไม่ซีเรียสครับผมห้าถึงแปด ออกแปดแน่นอนเนี่ยดูทรงเมื่อกี้ได้สามอ่าไฟใหญ่ครับผม ฮอลแลนด์ครับ ซี เอ็ม ครับผมใครวะ มึงใคร เดวิอะไรอะเวนเด็กเวนเดแบ็กอ่ะเวนเดแบ็ก อ่ะผิดขออภัยนะเว้ยผมไม่รู้ เวนเด็กแบ็ก ปะหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดล้านครับเอ้ยสองหกเจ็ดนะ สองร้อยหกสิบเจ็ดล้าน อ่า มันยังไม่ถึงครึ่งยังไม่หนึ่งล้านล้านยังไม่ได้เลย มาเมื่อกี้เมื่อกี้หกถึงแปดใช่ป่ะเราจะเอา เราจะเปิดลั่นๆไปเราจะเรียงเลยเมื่อกี้สามถึงแปดหกถึงแปดแล้วก็นี้หกถึงแปดจะได้ตัวบวกเจ็ด นะหนึ่งร้อยแปดครับผมปีซีซี ไปครับผมวัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นบวกหก ก็ดูไว้ Golden Spin นะเว้ย โอเคเหมากระดานเวลหนึ่งเวลสองก็ไม่ต้องไม่น่าพูดถึง ถ้าแม่งไม่ได้แบบเออห้าล้านล้านเวลสองไม่ต้องไม่แตะผมจะไม่แตะโดยเด็ดขาด ถึงจะหัวร้อนอะไรก็ไม่แตะเมื่อกี้ไปละ เขาเปิดไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดครับผมมา โอ้ย เขาบวกแปดเถอะนะบวกแปดบวกแปดไอ้เหี้ย หมาด้วยถ้าไม่ได้บวกแปดแล้วนะ จริงอะ มา โอ้โหเหี้ย ก็ดูไว้นะครับผมนะกับ Golden Spin นะครับผมปีใหม่ปีล่าสุด ก็ อืมบวกแปดไม่มานะอันนี้เลือกสามถึงแปดทั้งหมดนะ ก็อย่าหาทำแล้วกัน <laughs> เอาเขาเรียกติดการันตีบวกแปดไว้สักใบหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ มา เดี๋ยวดูกันเหลืออะไรบ้าง โอเคยังเหลืออยู่เหลือสองใบ เอาร้อยเก้าไปก่อน ร้อยเก้านี่มันเป็นใบพระเอกนะแต่ผมจะเอาใบร้อยแปดเป็นพระเอก ขอแปดมันเลขดีกว่าเลขเลขเก้าแล้วกัน มาผมกับ ปี ดี ซี นะครับผมหนึ่งร้อยเก้ากับ Golden Spin เหมากระดานนะครับผมกำไรหรือขาดทุนแต่รู้ดูทรงแล้ว เขาเรียกทรงเชงก็ไม่มีนะทรงเชงไม่มีนะครับผม มา หนึ่งสองสามครับ Open one one Open one pack FC Online ครับผมมาขอบวกแปด ไอ้ฮี วานเพอร์ซี่ <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเว้ย เนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะ อย่างเงี้ย ผมว่า ไอ คือ มันไม่ มันไม่ใช่ จริงๆนะ จริงๆนะ เฮ้ย Golden Spin คืออะไรอ่ะ คุณเล่นแบบนี้ไม่ มันไม่ มันไม่ได้ เฮ้ย มันไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วอ่ะ จริงนะ ผมว่ามันไม่ใช่นะเว้ย อันเนี้ย สามถึงแปดหนึ่งร้อยเก้าวันเพอร์ซี่ แต่บอกสาม เม็ดแม่ง เอาจริง ดูไว้นะผม คนที่เล่นโกเล่นสปินก็ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูแล้ว อันนี้เหมาเหมาเวลแรกนะ เวลแรก ถ้าเวลสองกูจะร้องขนาดไหนนะ จริงนะ มาผมพี่ชาย น้องชาย ขอแก้มือ เมื่อกี้ Golden Spin อ่ะ มันเป็นค่าพลังร้อยเก้าอันนี้ร้อยแปดขอปิดท้ายแบบแบบพอแบบสวยๆนะ สวยๆแบบ สวยๆอ่ะ ไปครับผม ปี ดี ซี หนึ่งร้อยแปด ได้แปดบวกแปดบวกแปด นิ่งๆครับ ไม่สน กูไม่สน ยืด ดี ซี ครับผม อังกฤษ ซี บี ใครว่าอังกฤษ ซี บี ฟอรินาเนาะ โอ้โห โซแคมเบล ไอสัตว์จะแปดก็ไม่แปด เวลสองคงไม่ได้ดูนะเวลสองคงไม่ได้ดู ไอ้เหี้ย Golden Spin มาปิดท้ายกับการ์ดพระเอกครับผมกับการ์ด อ่ะเขาเรียกหมุนสิบสองรอบนะมีลุ้นแล้วกันการันตีบวกห้าซึ่งอันเนี้ย มันได้ห้าแน่ๆนะแต่มันจะมาลุ้นปีใหม่กันดีกว่าปีใหม่อ่ะก็คือ มาดูขอดูก่อนปีใหม่ตัวท็อปคืออะไรวะผมเห็นเป็นแบบ อาร์ ไนน์ นะเว้ย น่าจะใช่วะนี่ P P W B W B Wonder Boy Wonder Boy เหรอ Wonder Boy นี่มันหมายความว่าไงครับแบบผู้ชายแบบ Wonder Woman แบบผู้ชายซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่ผู้ชายเปล่าวะ Wonder Boy ก็เป็นตัวท็อปสุดก็จะเป็น อาร์ ไนน์ นะ ลองลงมาก็เป็น เอ็มบัปเป้ ผมขอ เอ็มบัปเป้แล้วกัน เอ็มบัปเป้ดีกว่า เอ็มบัปเป้ full team หกห้าเค หนึ่งสี่หนึ่งด้วย เฮ้ยได้อยู่นะ มามาเล่นได้หมดเลย หน้าเล่นได้หมดเลยหน้าต่ำหน้าบนซ้ายขวา หวานเจี๊ยบ มา กับการ์ด ดับเบิลยู บี นะผมโอ้เธอจะหวานเจี๊ยบหรือเปล่า โอ้โหเซ็งมากเลย เราจะลบภาพจำไปเราจะไม่เอาละเมื่อกี้ตัดไปสามถึงแปดอันนี้เรามาลุ้นบวกห้าแบบชิวๆครับ คงไม่ใช่เราคงไม่ได้ตัวบนสุดห่วงโซ่อาหารนะนะเออฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะกดหัวใจให้ด้วยนะครับผมนะ โอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้รู้นะผม ลูก้าโมดิก เนี่ย เรอัลมาดริดลูก้าโมดิก ซึ่ง ปีนี้มันก็ผมไม่อยากให้ปีนี้ผมอยากได้ Wonder Boy อ่ะ อยากได้ Wonder Boy นะเว้ยจบแล้วครับผมกับ Golden Spin Wonder Boy นะครับผมนะ แต่เรามาดูดีกว่า ผลประกอบการค่ำวันนี้นะครับผม นี่นะผมผมประกอบการกับ Golden Spin หนึ่งรอบ ไปบวกลบเอาเงินก็ได้ประมาณล้านล้านห้านะ ล้านห้าบวกตัวไปอันนี้เท่าไหร่ตีไป หนึ่งสี่สาม ตีไปแปดร้อยหนึ่งพันหนึ่งล้านล้านตีไปหนึ่งล้านล้าน รวมกันแล้วรอบหนึ่งนะผมก็ได้ประมาณสองล้านล้านนะ